สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจในคลิปนี้ก็คงมาจากประเด็นคำถามจากในส่วนของกลุ่มไลน์ทาง Facebook และก็ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ประเด็นนั้นก็คือเรื่องของอาการที่ทุเรียนแสดงอาการขับน้ำออกมาทางผล เรียกว่าเป็นอาการ เกิดการฉ่ำน้ำ ก็เป็นคำถามครับว่าอ้าวแล้วมันเกิดจากอะไร อย่างเห็นในภาพเนี่ยมันจะมีอาการขับน้ำออกตามร่องน้ำนอกจากนี้ก็ยังถามต่อไปอีกว่าแล้วมันจะมีผลเสียหรือไม่ต่อทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับเรื่องนี้ผมเองนั้นอยากจะนำเรียนอย่างนี้ว่าเราได้ทำการติดตามศึกษาหาความรู้เหล่านี้มาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็มีผลของการศึกษาตรงนี้มาเพื่อที่จะมาเป็นคำแนะนำ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องเข้าใจว่าน้ำเหล่านี้ มาจากไหน คือถ้าในโลกของ นักวิชาการหรือในโลกของสื่อโซเชียลก็จะระบุไว้ในส่วนหนึ่งว่า ทุเรียนเนี่ยมันคายน้ำออกไม่ได้อันเนื่องมาจากสถานะสภาวะอากาศ ที่ไม่เอื้อมหน่วยการเจริญเติบโตไม่ไม่มีการคายน้ำเป็นปกติเขาก็เลยต้องมาแสดงอาการคายน้ำออกตามผลทุเรียน ที่เราเรียกว่าอาการฉ่ำน้ำ นั่นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นในเรื่องของวิชาการเช่นเดียวกันว่ากรณีที่เกิดอาการดังกล่าวนั้นเนี่ยมันจะต้องเกิดการแตกของเซลล์เซลล์นั้นไม่แข็งแรงเป็นการขาดแคลเซียม มันทำให้เกิดสภาวะของการ แตกของเซลล์โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาการขยายผล เมื่อเกิดการขยายผลเซลล์แตกก็เกิดอาการ ขับน้ำออกมาตามรอยแตกของเซลล์เหล่านั้น ซึ่งก็เป็นเหตุปัจจัยอีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นในส่วนของประเด็นตรงนี้พี่น้องเกษตรกรบางท่านก็จะถามต่อไปครับว่า แล้วมันก็เกิดราดำอย่างในภาพ นะครับกรณีราดำในภาพเนี่ยมัน เป็นผลเสียหรือไม่ แล้วเราจะจัดการอย่างไร พี่น้องเกษตรกรครับผมนำเรียนเลยครับว่าราดำที่เราเห็นนั้นก็คือเกิดจากน้ำหวานภาษาเราชาวสวนเรียกว่าน้ำหยัน มันก็จะมีความหวานคือถ้าท่านไม่เชื่อท่านก็ลองเอาแตะลิ้นดูท่านก็จะพบว่ามันหวานมันก็จะเกิดราเขม่าดำซึ่งราเขม่าดำเหล่านี้ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ทำลายให้เกิดการเสียหายกับผลผลิตแต่เสียหายด้านการตลาด เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นจึงอยากจะสรุปว่าไม่ว่าน้ำ ที่ขับออกมาจากผลทุเรียน จะมาจากสาเหตุอะไร จะเป็นอาการคายน้ำไม่ได้จะเป็นอาการเสียแต่แต่สรุปว่านี่คือเป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้เกิดโรคอาการหนามเน่าหรือผลเน่าของทุเรียนได้ เพราะมันเป็นรูเปิดทางธรรมชาติที่จะทำให้เชื้อเข้าไปทำลายทีนี้ประเด็นเชื้อที่เข้าทำลายนั้นมันก็จะมีหลายส่วนครับอย่างเช่นในทางวิชาการก็บอกว่าเป็นไฟทอปธอราส่วนที่หนึ่งตัวที่สองเป็นโปรมอปซิสตัวที่สามเป็นแอนแทรกโนด ที่เราเรียกว่าเชื้อราแอนแทรกโนดตัวที่สี่ก็เป็นกลุ่มของเชื้อราลาซิโอดิฟเดีย เพราะฉะนั้นในประเด็นตรงนี้จึงต้อง หันกลับมาดูครับว่าแล้วในส่วนของ ความเสียหายอันพึงจะเกิดขึ้นนั้น มันเกิดขึ้นแล้วมีความรุนแรงหรือไม่ผมตอบได้เลยครับว่าทุเรียนเหล่านี้ เมื่อเกิดอาการรอยปริแตกหรือมีอาการฉ่ำน้ำเชื้อราก็จะแทรกเข้าไปแล้วก็ทำลายในส่วนของหนามตรงบริเวณนี้ เมื่อเข้าไปทำลาย ก็จะเกิดอาการ หนามเน่า บางครั้งเนี่ยเราอาจจะพบกรณีที่ ไม่มีอาการฉ่ำน้ำอันเนื่องมาจากเรานั้นอาจจะเข้าสวนไปสายหน่อย อากาศเริ่มแห้งไอ้น้ำหวานหรือน้ำที่อยู่ตามบริเวณนี้เนี่ยเขาแห้งไปแล้วแต่สิ่งที่ยังเป็นร่องรอยแสดงให้เราเห็นนี่ก็คืออาการ เชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืช ที่ผมได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่เข้าสู่น้ำและ จากการที่เราติดตามศึกษาเราพบว่าเชื้อราตัวที่เข้าไปทำลายในภาพแบบนี้เป็นเชื้อราโปรมอฟซิส ก็คือหนามแห้งหนามแตกหนามแห้ง เวลาที่เราทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตส่วนใหญ่แล้ว ผู้ซื้อ เขาก็จะ ทำการ ซื้อในราคา ตกไซ อย่างกรณีในภาพเนี่ยเราจะเห็นครับว่าจากเดิมนะครับ จากเดิมมีอาการฉ่ำน้ำ อาการฉ่ำน้ำก่อน จากนั้น ก็จะกลายเป็นพื้นปื้นสีน้ำตาลดำมีลักษณะหนามเริ่มแห้ง แล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นลักษณะของอาการที่รุนแรงขึ้นลุกลามไปในหนามด้านข้าง และ สีของหนามก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมา หลังจากนั้น เขาก็จะแสดงอาการถึงขั้นรุนแรงก็คือหนามเริ่มแตก และหนามเริ่มแห้ง นะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าอาการนั้นเริ่มรุนแรงขึ้นถ้าเราไม่ทำการควบคุมเพราะฉะนั้น เราก็คงจะต้องย้ำว่า ถ้าท่านพบอาการดังกล่าว เราจะต้องดำเนินการ สองส่วนก็คือหนึ่งในเรื่องของการใช้สารเคมีในการกำจัดเชื้อราสองเราจะต้องเพิ่มความแข็งแรงให้กับผล ถ้าหากว่าเรา ดำเนินการไม่ทัน สิ่งที่เราจะพบนั่นก็คืออาการหนามแตกดังในภาพและก็หนามแห้ง แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยทุเรียนเหล่านี้เวลาผู้ซื้อเขาอาจจะใช้มีดตัดปลายหนามออกเพื่อตัดความ รุนแรงหรือตัดเชื้อออกไปแล้วก็ไปขายหรือไปจำหน่ายในลักษณะของทุเรียนอื่นๆซึ่งเราก็ไม่พูดถึงแต่ ให้ท่านดูจากอาการครับว่าถ้าเราคิดว่าเออมันเป็นการฉ่ำน้ำ เราจะพบความเสียหายที่รุนแรงขึ้นเลยดังนั้น สิ่งที่เป็นภาพเหล่านี้คือการติดตามศึกษาเราทำการใช้สารเคมีทำการควบคุมและเราก็พบว่า หนามเหล่านี้ยังคงเสียหายแต่ไม่ลุกลามออกไปสู่ หนามด้านข้างหรือไม่ลุกลามออกไป นี่คืออาการที่เกิดจากเชื้อราโปรมอฟซิส อาการหนามแตกอาการหนามแห้ง ถ้าเป็นในส่วนของเชื้อราไฟทอปธอรามันก็จะกลายเป็นลักษณะ หนามดำ หนามฉ่ำน้ำ มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป อาการดังกล่าวเหล่านี้ถ้าเป็นแอนแทรกซ์โนดเขาก็จะลุกลามหนามตัวนี้จะยุบตัว หนามจะฝ่อยุบตัวลงไปแล้วก็ลุกลามไปสู่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นอาการดังกล่าวเหล่านี้จึงพยายามนำมาย้ำว่ามันมีผลเสียแน่นอนถ้าท่านไปพบอาการดังกล่าว ทีนี้ในการแก้ไขปัญหา เราก็จะต้องเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือเราจะต้องใช้สารเคมีในการควบคุมเชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มใดก็ตามครับสอบถามได้จากทางร้านชัยพฤกษ์จะเป็นกลุ่มของโปรฟิโคนาโซนไดฟิโคนาโซนอะซอกซิสโตบินหรือในกลุ่มของสารเคมีในปัจจุบัน ถ้าเราจะคุม เชื้อรา เราก็อาจจะใช้สารเคมีในกลุ่มของแอนแทรกซ์โนด พี่น้องก่อนครับ ปัจจุบันสารเคมีมีการควบคุมลงท้ายด้วยโซนโซนทั้งหมดเนี่ยควบคุมได้นะครับในกลุ่มของเชื้อราเหล่านี้ แต่ถ้าในกรณีที่เราไปพบราดำหรือราเขม่าดำเราก็อาจจะใช้สารเคมีในกลุ่มของแคปแทน ประเด็นต่อมาก็คือว่าแล้วถ้ามันเกิดอาการลุกลามฉ่ำดำออกไปด้านข้างมีอาการฉ่ำน้ำ เราก็จะใช้สารเคมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของไฟทอปธอรา เราจะเริ่มตั้งแต่ยาเชื้อคือไตรซานนะครับหรือจะเป็นรามีนา ในกลุ่มของตัว สารเคมีจะเป็นเมทารักซิลจะเป็นฟอสเอทิลอลูมิเนียมจะเป็นกลุ่มในกลุ่มของฟอสฟอริกแอซิด อันนี้คือกลุ่มพื้นฐาน เอามาร่วมกับในกลุ่มของการควบคุมเชื้อราอื่นที่ลงท้ายด้วยโซนจะเป็นพาบินหรือจะเป็นในส่วนของโปรฟิโคนาโซลไดฟิโคนาโซลอะซอกซิโตเวนได้ทั้งนั้นครับ ใช้ยาสองกลุ่มถ้าเรามีสองอาการคือหนามฉ่ำน้ำ กับหนามแห้ง เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นต่อมา สิ่งที่เราจะต้องใช้ควบคู่กันไปก็คือเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงให้กับในส่วนของ หนามทุเรียนหรือเนื้อเยื่อหรือเซลล์ ซึ่งเราจะต้องเจาะไปที่ผลโดยตรงซึ่งก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมเดียวแคลเซียมนั้นก็จะเป็นในส่วนของอย่างเช่นโมฟรุตโมโนแคลโฟแมกแคลเซียมบอลลอนสี่ร้อยหรือแคลเซียมต่างๆที่มีอัตราความเข้มข้น โดยมีการใช้ในส่วนของตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตที่เป็นชื่อในอดีต ไปควบคุมในส่วนของไนโตรเจน แล้วก็เพิ่มคุณภาพ ในส่วนของการควบคุมโรค อาจจะมีกลุ่มของปัจจัยอื่นๆนะครับในปัจจุบันเนี่ยการบำรุงผลการใช้ปัจจัยก็จะเพิ่มเติมสามารถใช้ร่วมกันได้ ฉะนั้น ในประเด็นคำถามที่ผมจะสรุปในท้ายคลิปนี้ว่ากรณีน้ำ ที่ผลทุเรียนมันมาจากไหนก็คือมาจากน้ำในส่วนของผลเอง แต่ มันจะเกิดจากกรณีการคายน้ำไม่ได้ หรือเกิดจากกรณีของการเซลล์แตกหรือการขับน้ำท่านก็เอาลองเอาลิ้นนิ้วไปแตะและชิมดูครับคือถ้าหวานนี่ก็คือเกิดจากเซลล์แตก และมันก็จะเกิดอาการลาดำเกิดอาการหนามเน่าหนามแห้งอันเกิดจากเชื้อรา มีผลเสียแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อเราพบเราก็ต้องรีบทำการ จัดการควบคุม ป้องกันปัญหาเหล่านี้โดยการใช้ปัจจัยเพื่อบำรุงผลแล้วก็ใส่แคลเซียมที่มีอัตราความเข้มข้น ใส่ในส่วนของตัวซุปเปอร์ดีหรือดีไนเตรตเข้าไป มียูเรียเป็นตัวนำหรือจะเป็นปุ๋ยก็แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรเพียงแต่ว่านั่นคือทำให้เซลล์แข็งแรง ประการที่สองใช้สารเคมีในการควบคุมเชื้อราไว้โดยตรงเจาะไปที่ผลโดยตรงเพื่อป้องกันอาการหนามแตกหนามแห้ง ถ้าเป็นในกลุ่มของผิวตรงนี้เป็นฉ่ำน้ำเป็นสีดำ และหนามมีอาการนิ่ม เราก็จะใช้สารเคมีในกลุ่มสองตัวคือไฟทอปธอราตัวหนึ่งกับโรคผลเน่าตัวหนึ่งอย่างสารเคมีในตัวเดียวที่สามารถควบคุมได้ก็อย่างเช่นยกตัวอย่างโปรไฟเลอร์ครับจากบริษัทเจียไตก็คุมได้ทั้งสองเชื้อไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอราหรือหนามแตกหนามแห้งหรือหนามเน่านี่คือสาระคำตอบทั้งหมดในคลิปนี้ สวัสดีครับ